ใส่ยังไงอะคะใส่ไม่เป็นเลยอะ
อ๋อก็ถอดออกมา ไม่ไม่ได้นึกอย่างนั้นเลยนะ
โอ้โหไม่นึกเลย
อ๋อคือสยิวกิ้ว
เนียน
ไม่หนาวไม่อะไรนะ
ผมไม่ชอบหรอกต่อให้แก้ผ้าให้ผมเนี่ยผมก็ไม่เอา
อ้าวจริงปะเนี่ย
ไม่ไม่เอา
ผมชอบดำดำ
อ่าอ่า
ก็ดำอยู่นะคะ
อ๋อ
ดำเฉพาะส่วน
เขาเขาเรียกว่า two in one แนะนำตัวหน่อยอาจารย์กูเอ๊ะ
อาจารย์ก๋อย
โอเค
ความยิ่งใหญ่เลยครูยิง
สโลแกนอยู่แล้วของแม่แม่มาลา
อะไรครับ
กินไปเจ็ดคำสวดอภิธรรมเจ็ดคืนฮะ
เฮ้ยบ้า
อันนี้ของที่อื่น
อ่าของแม่มาลาแม่มาลา นึกว่ากินคำแรกขึ้นสมองคำสองขึ้นสวรรค์
สวัสดีครับวันนี้เราอยู่กับมะลิแล้วก็พี่ดาครับ
เอาแล้วตากล้องคืออะไร
ตากล้องก็ชื่อไอ้ดา
สรุปมึงเรียกใครเนี่ยกูจะหันไปเนี่ย
แนะนำชื่อผมผมไม่ได้ชื่อมะลิเฉยๆนะ
เอาคุณชื่ออะไร
ก็รู้คุณเป็นคนตั้งให้ไม่ใช่เหรอ
อันนี้มะลิแต่ผมมาเรียกมะลิเปีย
ขวดว่า
มาเรียก ล้างยังอ่ะล้างแล้วนะ
พี่ต้องเอาไปดมเฮ้บ้าบอ
พี่ดมคนเดียวผมไม่เอาด้วยนะ
ไอสัตว์วันนั้นดมไปชื้นเลยอ่ะ
พี่ก็เอาเรื่องจริงพูดเล่นอีกแล้วอยากขายไม่ออกอีกแล้ว
เอาวันนี้พามาไหน
วันนี้พามาที่ห้องระบายอารมณ์
เฮ้ย
เลส
แตะแตะแตะ
ไม่กำลังจะหยิบขวดออกมาหยิบขวด
อ๋อ ผมก็จะซ้อนขวด
ก็คือที่นี่เขาเขาชื่อเลสรูมนะครับศรีนครินทร์ถ้าใครอยากมายังไงก็ดูดูคลิปเราแล้วก็ตามมาได้
มาง่ายติดกับโลตัสตรงนี้เองวนกลับรถมาเข้าจอดโลตัสแล้วก็เดินมาชั้นสองนี้
ใช่ โอเคไปเดี๋ยวเราไปดูกันวันนี้เป็นไง
ว่าเราจะไประบายลง
ไประบายอารมณ์ดีกว่า
เออเอาท่าไหนดี
อ่ะมาลิมึงไม่ต้องใส่ชุดนี้มึงใส่แค่รองเท้าไป
เออ
ถอดมาเลยแล้วใส่แค่รองเท้า
ได้ปะเนี่ยผมไม่ติดนะจ๊ะ
เออไม่กูว่าติดก็จะติดเบื้องหน้า
เดี๋ยวนี้สีส้มมาแรงด้วย
อ่าอ่าใส่ชุดใส่ชุดก่อน
เอาใส่ชุดใส่ชุด
เซฟ
ใส่ยังไงอะคะใส่ไม่เป็นเลยอะ
อ๋อก็ถอดออกมา ไม่ไม่ได้นึกอย่างนั้นเลยนะ
โอ้โหไม่นึกเลย
เฮ้ยแล้วเจ้าของช่องจะไม่คิดจะดูแลแบบแขกรับเชิญเลยหรอ
ถอดก่อนถอดอันนี้ก่อน
จริงเหรอคะ
ไม่ใจเย็นใจเย็นพูดเล่นไอเรื่องใส่ไม่ค่อยถนัดไง
ถอดอย่างเดียว
ถอดอย่างเดียวโอ้โห
อันนี้ไม่ค่อยเร็วเท่าไหร่
ไม่ค่อยเร็วถ้าถอดนี่แป๊บเดียวเลย
นี่เหมือนหน่วยกล้าตายเราต้องแบบที่เสือหล่อๆนะ
เฮ้ย
ลื่นหน่อย
ไปครับอยากไประบายอารมณ์ลุย มะลิไม่ต้องมาห้องนี้หรอกอารมณ์มึงดีเกิน
โอ้ว่ะ
จริง มะลิขอแบบว่าความในใจ
ได้
ระบายมันออกมา
พี่ด่าได้
กูไม่ติดใจเลยเมื่อกี้อะไรที่ด่าหน้าตาดี
ใช่ครับพี่ด่าได้
อ๋อ
พี่ด่าได้
แม่งเอ้ยจ่ายเงินกูช้า
เฮ้ยมันยังไม่หลุดออกมาเลยพี่
เอาขออีกทีแล้วกันนะเอ้ยกูกินของเงินสิบล้าน
เหม็นควยคอปเตอร์
ไอ้เหี้ยเต้ย
บอกมึงลงกูไอ้น้าไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยเอ้ย ความความในใจมันนะ
เอาจริงหน้ากูตอนเนี้ย ถ้ามีลูกค้าแบบให้ไปขึ้นงานต่อไปไม่ได้เนี่ย
แล้วเขาทำอะไรเนี่ย
เอ้ยทำไมรุนแรงจังเลย
วันอะไรลอยมา
รุนแรงกันจังเลย
แสบตาเหลือเกินที่ดาเขาเผาถ่านควันท่วมท้องฟ้าแสบคอมันกะ
ขอด้วยเลย
จะได้อารมณ์ดี
ขอด้วยเลยโอ้โหลมณ์ดีเลยเนี่ย
เออจะได้อารมณ์ดี
แชะแชะเออ
โอ้ยไม่ใช่ ถอน
โอ้
ถอน เฮ้ยบ้าเอ้าเอ้าลุย
อ้าว
เหลือแต่ปากอยู่ในอก
ให้มันหมดเลยวันนี้ จำไว้มึงยังไม่ให้กู
เออ ชื่อเนี่ยอักษรย่ออะไรอักษรย่อ
มอม้า
มาเรีย
ไม่รู้ไปคิดกันเอาเองนะ
โอเค เราอารมณ์ดีขึ้นเยอะนะรู้สึกสบายใจขึ้นเยอะ ก็อย่าลืมมาที่เลดรูมนะครับตรงนี้โลตัสอะไรนะพี่
เดี๋ยวดอเคสีนครินทร์ค่ะ
อ่า
The Outdoor Play สี่นะครับ
เจออ้าวดอ
อันนี้ indoor
อ่ะถ้าเอาออกเอาเอาเอา
ถ้า outdoor เดี๋ยวเปรี้ยวปาก
เอาเราต้องเปิดแล้วค่ะพี่
ว้าย
ตายแล้ว
มีผัวยังเนี่ย เฮ้ย
ตายแล้ว
อย่าอย่าให้พี่บาดหมางเลยน้องเอ้ย
ต้องมาเว้ยต้องมา
คนอื่นไอ้เหี้ยคนอื่นเขาใช้เวลา สี่สิบห้านาทีเว้ยที่อยู่ในห้องเนี้ยไอ้สัตว์พวกกูเข้าไป สิบห้านาทีจบแล้ว
คือเราพวกเรามาช่วยกันระบายอารมณ์นะฮะอารมณ์มันก็เลยช่วยกันเพื่อให้อารมณ์มันดีขึ้นอ่า
อืมเออเอา
ทำไมเราต้องชิดขนาดนี้
ก็มันบอกให้ชี้จิ๊ดหน่อยพี่
เฮ้ยไม่ต้องชิดขนาดนี้จะบ้าเหรอ
โอเคครับเรา
เฮ้ยเมื่อกี้เราอารมณ์ดีกันแล้วกันเออ
โอ้โหดีมากดีมากบอกเลยอ่ะเดี๋ยวเราเล่นกันเสร็จแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเราวันนี้เราจะไปดูพี่ดะซ้อมตลกกัน ในระหว่าง
เอาพูดไปสิพูดไปสิเออ
เออ ผมเป็นแรปเตอร์
ไม่อยากพูดตอนนี้
เดี๋ยวอันนี้เมื่อกี้ระบายอารมณ์เสร็จแล้วเดี๋ยว
ใช่
จะไปกินข้าวแป๊บนึงเดี๋ยว
โอ้ยหิวข้าวมากพี่มันใช้พลังงานเยอะมากเลย
อ่า ใช่เดี๋ยวพาพาเขากินข้าวคู่เดี๋ยวไปเจอกันที่นู่นเลย
อ่า บ้านสวยในสวน
ใช่แล้วไป
เอาเขาไล่ไปแล้วก็ไปสิ ยืนทำไมเนี่ย
อืมอร่อย อร่อยเหาะ
ไม่ต้องแดกกับข้าวไป ไปหาอะไรทำกันเลย
อืมเอาอีกร้าน
ก่อนที่จะกินข้าว
อืม
เยี่ยไม่ใช่ของกู
นี่เลยจ้ะ
มายองเนสเหรอ
อันนี้ไม่ไม่ช้อย
อ๋อ อ๋อ
ครีมกันแดด
โอเค
<laughs> มึงจะลาดมาล่ะ เฮ้ยอันนี้ลองดู วิตามิน อี หกสิบบวกบวกบวก
อ
อืม
จะ
ืม
มี
บวกกับกูไหมล่ะ
ใจเย็นนะใจเย็น
เอามามาสายห้าซะแล้ว
เดี๋ยวผมมาอีกคนหนึ่งคุณทอมคอมมาเดี้ยน
อ่าเฮ้ยแล้วมันมันแบบปรับผิวให้ขาวเลยป่ะหรือว่ายังไง
แล้วก็ตอนนี้เขาดูรีวิว อ่าเขาเรียกว่าใช้โชว์ชวนแล้วกันตอนนี้ใช้ได้ประมาณอาทิตย์หนึ่งผิวจะนุ่มหน่อยเนี่ยพอแมวข่วนเนี่ยจะเข้าเลยเนี่ย
อ่า
ดูดิสังเกตดีๆจะมีรอยแมว
เออจริงรอยแมว
โอ้เด้งดึงมากเด้งดึงมากเปื่อยจัดเลยเปื่อยจัด
แต่ว่าแต่แต่ว่า
เล็บแมวจริงๆใช่ไหม
ไม่ใช่ตุ๋นจริงๆ
อ๋อ
สู้กับมันมาอ่ะลองทา
อ่าอันนี้มันช่องคุณอ่ะ
เออเออ
หรือว่าตรงไหน
เออ
ใจเย็นใจเย็น
โอ้ย
อ่ะถูถูดิ ถูเบาๆนี่ขี้ใครออกนะเว้ย
ใช้มือหรือใช้ลิ้นดี
ขอใช้หน้าผาก
อ่ะใช้ลิ้น
โอ้โหน่ารัก
ไม่เอาขอใช้ลิ้นดีกว่าเตอร์เตอร์
ไม่ได้
ก็มึงพูดอ่ะ
แย่กูใช้ลิ้นจริง
มันไม่ใช่มายองเนสไม่ใช่ของกิน เออ
อ
ไม่ลองดมมาหอมจริง
ืม
เดี๋ยวนะ
เนี่ยทำเยอะไปหรอวะ
อุ้ยขนลุกนะแกอุ้ยขนลุกนะแก
อ๋อคือสยิวกิ้ว
เนียน
ไม่หนาวไม่อะไรนะ
มาแบบตรงๆเลย
เนียน
เออมันก็ตรงดี
หอมไหม
คุ้นๆอ่ะกลิ่นเหมือนแบบโรงแรมทุกที่
ดี
เฮ้ย
ที่ผมเคย
แล้ว
หอมหอมจริง
ไป
อ่ะลองใช้ลองใช้ดูจริง
เฮ้ย
อันนี้ของพี่เองใช่ไหม
คือ คือโรงงานเขาผลิตอยู่แล้วแต่คือเราอ่ะเหมือนเป็นเป็นในเครือเขาแต่ว่าตรงจากโรงงานอาม่าผลิตหลานขาย
อื้อหือ
หลอดละสามสิบห้าบาท สามหลอดร้อย
ถ้าพี่ดาขายขายเท่าไหร่นะ
เอ่อจริงๆเขาตามท้องตลาดอยู่ที่หกสิบห้าบาทเนี่ยขึ้นไปแต่ผมขายเพียงยี่สิบห้าบาท
อ่า ลดราคาแล้ว
ยี่สิบห้าบาทนี่
นี่ เดี๋ยวนาทีต่อไปเหลือสิบห้าแล้วนะ
ไม่ยี่สิบห้าบาทถ้าซื้อเยอะ
อ๋
อ่
อ๋อ
อไม่ถ้า
า
ซื้อเยอะ
เกิดว่ามาจากมาจากช่องอันนี้ช่องอะไรนะไปเที่ยวกันไหมจ๊ะ
ไม่ใช่ VLOG เตอร์นะจ๊ะ
อ๋อ
เดี๋ยว
เห็นปะเห็นปะเห็นปะ
เชิญ นี่ฮะคุณ Tom Comedian นะครับ
สวัสดีครับพี่สวัสดี
อ่านี่น้องๆนี่
สวัสดีค่ะพี่ทอม
โอ้โห ไปห้องระบายอารมณ์มาแล้วแล้วพี่บอกว่าจะมีซ้อมตลกน้องก็เลยขอชอบเลยมาไอ้นี่ด้วย
อ่า ใช่อยากจะมาฝากเนื้อฝากตัวกับพี่ทอมเขามีเมียยังพี่
พอเมียไม่มี
อ๋อเหมือนกันเลย
รถชนตายเมื่อกี้นี่เอง
ไม่
อุ้ยรถยนต์ตายเมื่อกี้
เคยมีเคยมี
อ๋อเคยมี
แล้วตอนนี้
แต่ว่า เลิกกันได้ประมาณหกเดือนแล้ว
อ่า
สดสดร้อนๆเลย
นี่เรื่องจริงมาพูดใช่ไหม
เอาหมดเลย สดร้อนๆคือเราเป็นคนเลิกพอดีว่าเรา เป็นคนทำงานด้วยแหละถ่ายละครกับพี่ดา
อ่า
อ๋อไม่ค่อยมีเวลาว่าง
มีแหละแต่ว่ากลับมาเวลากลับมาเราก็กลับดึก
อ๋อ
กลับดึกแต่ว่า เรา
ทำงานเยอะ
เราเป็นคนตลกด้วยแหละ
อ๋อ
กลับมามันก็นอนแล้วอย่างเงี้ยพอกลับมาแล้วก็ปลุกปลุกมาเล่าเรื่องตลกให้มันฟัง
อืมอ่า
เล่าเรื่องตลกให้มันฟัง
อ่าละละไม่มีอะไรเรื่องที่เล่า
แล้วทีนี้มันก็ไม่ขำไงแล้วก็เลยเลิกกัน
เอา
เอา
แล้วเน็ตเวลาพี่เล่าพี่เล่ายังไงอะสมมติหนูเป็นเมีย
ไม่ ชูในตู้มันขำไง
เอาเหี้ย
เฮ้
เออคืออย่างเงี้ย
บ้าบ้า
มันนะไม่ขำหรอก
เออชูในตู้มันขำ
มันขำไม่ได้
อืม
เสือกขำออกมา
เย็ดเปียก
เออ
ใช่แล้วเวลามีแรงกันทีมันงกที่งก
ทำไมพี่
ทำไมอ่ะ
มีแรงกันทีมันเอากระปุกออมสินไว้หัวนอนเลยนะ
อ๋อ แล้วพี่จะใส่เท่าไหร่
หยอดทีร้อยหนึ่งหยอดทีร้อย
ทีนึง
เออ
หนึ่ง
โอ้หยอดทีร้อยหนึ่งโอ้โห
วันนั้นกระปุกเต็มไงเอาไปทุบดูมีแบงค์ห้าร้อยด้วย
เออ เอา
ของใครอ่ะ
ของข้างบ้านไม่ใจดำเหมือนมึงหรอก
โอ้โหข้างบ้านในใจถึงว่ะพี่
เออ ดีนะไม่บอกว่าพี่ด่า
อะไรนะ
ไม่ก็วันนั้นให้คาถาเข้าไป
ยังไงสิ
ให้แบบว่าถ้าให้เมียรักเมียหลงอ่ะ
อ่า
อ่า
ให้เดินไปถึงเลยเอาไอเนี่ยเคาะหัวนอน
อ่า
อ่า
สักพัก
ยังไง
ไอ้นี่เอาไปใช้บ้างเดินกลับไปเลยป๊อกป๊อกเมียถามด่าเลย
อ๋ออ๋อเออ
ด่าเลยจ้า
ในในในออมสินที่เป็นเหรียญสิบของมึงใช่ไหม
วันนั้นไม่มีแบงค์
ไอ้สัตว์เอ้ย วันหลังบอกเพื่อนกูฟรี
แต่สแกนมันมันเน็ตมันตัด
เออ
อันนี้เราถึงขั้นเอาเมียกูมาเล่นแล้ว ดีแล้วที่เลิกกันไป
เกียรติวันที่หนึ่งธันวาเพราะวันนี้นาเป็นวันหลอกลวง สัญญากันไว้ยกยกหากให้โกหกให้เจอคนหลอกลวง เดี๋ยวมึงถ้ามึงจะเต้นขนาดนี้ไม่มีใครดูกูร้องหรอก เออ
แต่ว่าขาวๆสวยๆเงี้ยผมไม่ชอบหรอกต่อให้แก้ผ้าให้ผมเนี่ยผมก็ไม่เอา
อ้าวจริงปะเนี่ย
อ๋อไม่ไม่เอา
กูชอบดำๆเนี่ย
อ่าอ้าว
ก็ดำอยู่นะคะ
เอา
อ๋อดำเป็นบางจุด
ดำเฉพาะส่วน
เขาเขาเรียกว่า two in one
อื ม
ไอ้
เป็นคน two in one
ไอ้จุดที่อยากให้ขาวก็ไม่ขาวเป็นดำ
แดดก็ไม่โดน
เออ มันเสียดสีเล็กน้อยอะ
นี่อายุเท่านี้อายุเท่านี้นี่นมมันตั้งแล้วนะ
อะไรนะ
นมมันตั้งเลยนะ
ใคร
ไม่ชี้ไปทางนี้เลย
พี่เนี่ยเหรอ
ตั้งโต๊ะแล้ว
อังโก
ตั้งโต๊ะเคยเคยมีแฟนคน
เคยค่ะ
คนคนก่อนเนี้ยที่แบบว่านมอ่ะนมมันสำคัญ
อ่า
แต่ว่าเขาบอกว่าถ้าจะดูผู้หญิงนะต้องดูที่หัวนมนะ หัวนม
อืม
ทำไมอ่ะ
ใครที่ได้เมียแล้วหัวนมชี้หน้าเนี่ยคือคนนั้นจะร่ำจะรวยจะแบบเฮงตลอดปีอ่ะ
อ๋อ
นี่ผมคบกับแฟนเนี่ยคบกันมาห้าปีนะ ปีแรกนี่แม่งโคตรเฮงเลยแม่งหัวนมแม่งชี้หน้าผมทุกวัน
โอ้โหรวยกูลิงกูลิง
มีเงินมีทองอ่ะ
เออ
ปีสองปีสามปีสี่เริ่มจนแล้ว
อ้าวทำไมไม่ตั้งเหรอ
ทำไมอ่ะ
แม่งหัวนมแม่งดิ่งหัวไม่ตีนเลย
ทำไมมันเรียนหนักขนาดนั้นเลยเหรอ
มันทำมาเยอะไงทำมาเยอะ
เยอะ รอยหย่อน
แต่ทำไปก็เท่านั้นแหละจะสี่ร้อยห้าร้อยทีมันก็ไม่สำคัญหรอก
เออ
ดูแค่หัวนม
ก็จริง
จริง
เฮ้ยเดี๋ยวถ้าใหญ่เราก็สามารถแบบล่องหนุ่มได้พี่
เฮ้ยนี่ นี่ตอนแล้วอาจารย์เก๋มาแล้วนี่อาจารย์เก๋พาม
อาจารย์เก๋อาจารย์เก๋มาแล้ว
นี
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดี่ครับ
ถ้าเป็นมุกตักมุก แห่ห้าแห่ห้าต้องให้พี่เก๋ถามเขาเลยเขา
อืม
อ่าใช่
เลยจะไป
เออเหรอ
ผมเอฟ ซี พี่อยู่
ก็พอได้นิดหน่อยฮะ
เอาไอ้สัตว์มีเรื่องมาเนี่ย
เอา
ไอ้เหี้ยมาถึงก็หาเรื่องเข้าคณะกูแล้ว
เอาเรื่อง
อะไรแนะนำตัวหน่อยอาจารย์กูเฮ้ย
ครับ อาจารย์ก๋อยสวัสดีครับผมอาจารย์เก๋ครับเก๋พารวยฮะอยู่ช่องเพจผ่านครับผมอ่ะแค่นี้หมดแล้ว
หมดเอ้ยไม่ไม่ได้เขาคนรู้จักเยอะแยะแล้วไม่ต้องแนะนำตัวเยอะ
โอเค
คือมุกมุกเขาเยอะแต่ว่าเขาเก็บสต็อกเอาไว้ในถ่ายในผ่ามของเขา
อ่า
เขายังไม่ออกโชว์มาเดี๋ยวรอโชว์มาก่อนนี่รู้จักกันมา หลายวันแล้วยังไม่เอาออกมาสักที
หลาย
แต่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวสักพักน่าจะออก
มึงรู้ครับใช้คำว่าหลายวันรู้จักมาหลายวันแล้ว
หลายวันหลายวัน
อ่าก็เพิ่งได้รวมตัวกัน
ไม่เคยเจอเคยเจอมาโอ้เป็นเดือนเป็นปีแล้วแต่ว่าเจอครั้งเดียวแล้วก็มาติดต่อร่วมงานกัน
อืม
เฮ้ย
กอยังไงนะ
นี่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 เอ้
เอ้ ยและโหน้องโหเฮงอ่ะ
เรื่องความยิ่งใหญ่เลยผู้หญิง
<laughs>
สวัสดีครับสวัสดีครับอะไรครับเนี่ย
สวัสดีครับสวัสดีครับ
โอเค
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ผมมาถ่ายรายการ
อ๋อ โอ้ซ้อมเพลงอยู่เออ
ตั้งแต่วันนั้นมาเอ่อเมื่อวันไหนนะมาเจอแล้วทีหนึ่ง ประมาณสี่ห้าวันที่แล้วเนาะ
อ่า
ตั้งแต่นั้นมาเฮงร้องเพลงยี่สิบสี่ชั่วโมงกับ
ไม่ไม่นอนลูกไม่ดูเลย
เออ
มันมีลูกแล้วเหรอ
มีลูกแล้ว
มีลูกแล้วมีลูกแล้วได้ลูกเดือนหน้าขวบหนึ่งแล้ว
เอาจริงป่ะเนี่ย อ๋อเพิ่งมี
ใช่ใช่เพิ่งมี
เออดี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 ลูกมีลูกกับคนไหนอ่ะ
อ่า
กูตอบงี้ยาวเลย
แฟนเขาแฟนเขาเขาก็มีแฟนของเขา
อ๋อแต่งงแต่งงานเรียบร้อย
ใช่
แล้วเมื่อวานเราแว้นไปตามเลสาวแฟนใหม่บอกว่าเอ้ยผมเท่จริงๆเลยอ่ะเอ้ยเก๋เท่ปะเนี่ยเอ้ย
เอ้ย
ต่อหล่อเฟี้ยวมีผมคนเดียวรูปหล่อจริงๆนะเนี่ย
ดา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 
เมื่อวาน
เหมือนไปสำเพ็ง
อ่ะ
เมื่อวานเหมือนไปสำเพ็ง
อ่ะ
สาวๆยังเห็นไอเฮงใช่ไหมเนี่ย
ครับ ดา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 
หนุ่มปอ หล่อเฟี้ยวมีผมคนเดียวรูปหล่อจริงๆนะเนี่ย
ดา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 
เมื่อวานแว้นไปเชียงใหม่ เมื่อวานแว้นไปเชียงใหม่ สาวๆชอบใจถามพี่ดาใช่ไหมเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมึงเรียนภาษาไทยโรงเรียนไหนวะเนี่ย
เตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการ
โอ้โหเต็มด้วยเรียนดีนะเนี่ย
ถ้ากูเป็นครูแล้วกูย้ายแล้วเนี่ย
เออ
ลงกรไอแล้วมันสลักหักได้ยังไง
เอามันต้องลงยังไง
สลักไอ
เนี่ยสำเลก็เก๋สำเล
ใช่
เออแต่ภาพนั้นเมื่อกี้
หลายๆคนที่อัด
ตื่นเต้นเทปแรก
เออ
เดี๋ยวไปเชียงใหม่ก็ต้องลงกรไอคุณชื่อด่างก็ต้องลงสลักหัก
จะเอาให้ไปไหนอ่ะ
แต่คุณอยากไปเชียงใหม่
อยากไปเชียงใหม่อ่ะ
เดี๋ยวแก้ให้
อ่ะ
เมื่อวานผมไปเชียงใหม่
ตาม
เมื่อวานผมไปเชียงใหม่หลายคนสงสัยมึงเป็นควายใช่ไหมเนี่ย
อยู่ดีๆมีคนถามว่าสบายดี
วันนี้เราดูพี่ๆเขาเล่นตลกกันไปแล้วนะครับ ผมก็อยากเล่นบ้าง
เออ
เดี๋ยวให้พี่ๆเขาสอน
ได้เหรอ
เออได้เชื่อดิได้เดี๋ยวให้พี่ๆเขาสอนดูดูได้จะผ่านเปล่า
เข้าแถวเลยนะ
เข้าแถวเลยเข้าแถวเลย
เรียงแถวตามดับอ่าตามดับโอ้โหเฮียยืนเป็นสะพานหักเลย
เดี๋ยวไม่เข้ากล้อง
ได้ใช่ไหมได้นะ
ได้สบายอยู่แล้ว
ตำแหน่งไหนนับตำแหน่งนั้นคุณตำแหน่ง
หนึ่งอะไรอ่ะ
มึงสองจำไม่ได้ไหม
เอาใหม่เอาใหม่
คุณนับ
หนึ่งสองสามสี่
ห้าเยี่ยม
เราเป็นคนไทยต้องนับเหมือนไทยทหารให้มันเข้มแข็งหน่อยหนึ่งมันไม่ได้ดูผมเป็นตัวอย่างหนึ่งสองสามสี่ห้าหก
ขอแค่
มึงก็นั่งคนเดียวก็พอแล้ว
ปูเองเล่นเองจะได้หาด้วยคุณนับยัง
หนึ่งสองสามสี่
ห้า
เออกล้องทันไหมกล้องทันไหมขออีกรอบช้าช้าชัดชัด
หนึ่งสองสามสี่
ไปกูไม่ไปเลยเนี่ยไวเกินอะไรอย่างงี้ผมอยากจะรู้ว่าคุณชอบนักร้องคนไหนบ้างขอเป็นนักร้องลูกทุ่งผู้หญิงก่อนเลยคุณชอบใคร
ลูกนกสุภาพร
นี่ครับ
จินตราภูราบ
ยุ้ยญาติเยอะ
ลำไยไหทองคำ
ลิ้นจี่ <laughs> ทองแดง
เฮ้ยเฮ้ยกูจะไปหัวเราะอะไรตรงนั้น
เขาเป็นคนหาดใหญ่
ใจหายแวบเลยผู้หญิงไปแล้วเอาเป็นลูกทุ่งผู้ชายว่าคุณชอบใคร
สายันสัญญา
ยิ่งยงยอดบัวงาม
ท่าเข้ามา
ก๊อตจักรพันธ์
เถียงทำมือ
สะทุนทำมัน
เฮ้ยมันมีแล้วน้องคนนี้บ้าหรือเปล่าประมาณนี้ถือว่าประมาณนี้
ประมาณนี้โอ้โห
เข้าเข้าได้ไหมเข้าได้เข้าทีมได้ไหม
ถ้าสมมติว่าเข้าทีมมาแล้ว
เนี่ย
สองคน
เนี่ยเนี่ยเออให้เขายืนแบบเออ
อ่าอ่าอ่าเอาง่ายเข้าได้แน่นอนแต่ว่ามันต้องมีคนออกนี่ดิ
เออ
โอ้ยออกยากออกยากเออออกยากตัวนี้แน่นตัวนี้แน่นเออ
โอเคครับหอมปากหอมคอโหสุดยอดวันนี้
วันนี้ถือว่ามาคุ้มจริง
มามาคุ้ม
นี่ยังไม่จบนะคุณกับผมอ่ะคุณกับผม
เอาได้สิ
ช่องอะไรครับเนี่ย
ช่องผมชื่อช่อง Flyingcopter ครับ จะเป็น VLOG เตอร์นะจ๊ะนะครับชื่อครับ
โอ้เตอร์นะจ๊ะด้วย
ครับผม
ยุคลุงตู่
ตู่ตู่ตู่ภพธร
คร
อ่าตู่ภพธร
ับ
ไม่คุณให้พี่โง่เองฝากช่องมึงดีกว่าเผื่อเราจะได้ดึงผู้ติดตามเข้ามา
เออ
ใช่ดึง
อ๋อ
เออ
ดึงของเขามา
เอาไป
ก็ฝากฝากด้วยครับแก๊งแบดเดี๋ยวถ้าว่างเดี๋ยวจะพาไปเดี๋ยวหาทริปไปบ้านสวนนครนายกหรือว่าเดี๋ยวพาไปเลี้ยงที่ขนมจีนแม่มาลาด้วย
เอ้ยอยากกินอยากกินอร่อยอร่อยอร่อย
หยอกหยอกหยอก ฝากด้วยฝากด้วยก็เดี๋ยวจะ
ครับครับ
เมื่อมีคลิปอะไรร่วมกันก็เดี๋ยวไปทำด้วยกันเดี๋ยวไปถ่ายถ่ายถ่าย
อืม
มีสโลแกนอยู่แล้วของแม่แม่มาลา
ถ่ายด้วยกัน
อืม
อะไรครับสโลแกน
กินไปเจ็ดคำสวดอภิธรรมเจ็ดคืนฮะ
เฮ้ยบ้า
อะไรของที่อื่น
อ่าของแม่มาลาอ๋อแม่มาลา
อันนั้นแม่มาแล้ว
นึกว่ากินคำแรกขึ้นสมองคำสองขึ้นสวรรค์
โคตรเชียวดีๆทั้งนั้น
เขาเรียกว่ากินอร่อยแล้วก็ไม่มาลาเนี่ยเขาทำดี ไม่มีมุกเลย
เขาให้ เขาให้คำคม
เร็วไหมเหรอ
กูก็มากูไม่เตรียมเลย
อันนี้ก็ส่งไวอ่ะไปก่อนดีกว่านะ
อ่ามามามาเดี๋ยวไปเจอที่สนามบอลเลย
โอเคครับ
ครับครับ
ได้ไหมเนี่ย
เฮ้ยคุณเก๋ปากยังอ่ะเออลืม
ครับครับ เอ
อ๋อ
อโอ้โหลืมได้ไงจานเก๋
ฝากด้วยครับสวัสดีครับอ่าฝากช่องเพจผามด้วยนะฮะเดี๋ยวยังไงไว้เจอกันอยู่แล้ว
ไม่จานเก๋แล้วงวดนี้จะออกอะไรฮะ
นะ งวดนี้จะออกอะไรก็ออกแล้วแต่แล้วแต่แล้วแต่ว่าจะกูจะจับได้เบอร์อะไร ครับก็ตามตามนั้น
เฮ้ย ไม่ในตามสเต็ปของอาจารย์เก๋เวลาเขาออกผ่านเนี่ยเวลาให้หวยพารวยอย่างเงี้ย ฟิวมันไม่ได้ หน้าไม่ขาวหน้าไม่ขาว
มีไหมมีไหม
เดี๋ยวนะอย่าบอกมึงเอาแป้งมาด้วยอาจารย์
เอาหน้าขาว หน้าขาวหน้าขาวไปแล้วดีกว่า เดี๋ยววุ่นวาย
เดี๋ยว
ครับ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 
บ๊ายบาย
ไปเดี๋ยวเราไปเจอกันต่อที่สนามบอล วันนี้มีดาราช่องเขาว่าดาราช่องสามนะ ไม่รู้ว่าใครเดี๋ยวตามพี่ดะไปไป
สำหรับวันนี้ถ่ายแล้วใช่ไหมเนี่ย
ใช่อ่ะ
มันมันถ่ายไว้นานแล้วสำหรับรายการนี้เลยแล้วกัน
เออได้แล้ว อืม
ดะตาลิดะ
อ่า
ครับ
ก็ไปตะลุยกันมาตั้งแต่เช้าสรุปให้ฟังหน่อยไปห้องระบายอารมณ์มา
ใช่
ใช่ตั้งแต่เช้า
เสร็จก็ตกเย็นก็มีซ้อมตลกกันไปศึกษามุกตลกกันวัน
อืม ใช่
ใช่
นี้ตกเย็นมาเล่นบอลอีก อะไรชี้อะไร ชี้อะไรคุณปัญญา
ชี้ไว้ก่อน
ถูกต้องนะครับ
ง้างง้างเขาเรียกง้างไปก่อนเอาปิดรายการหน่อยอ่ะ
เออเออ วันนี้ก็สนุกกันทั้งวันแล้ว
เออ
เออ
ก็ไม่มีอะไรมาก
ครบรถเอาจริงๆวันนี้ถือว่าครบรถนะ
ครบรถจริงครบ
อะไรจะเข้าสนามด้วย
มีอะไร
มีรถอะไร
ใจเย็นปิดรายการก่อน
เออก็โอ้โหครบรถจริงๆนะอย่างที่
มีรถอะไรบ้าง
รสเปรี้ยวหวานตะแล่มตะแล่มอะไรอะ
ไม่ใช่รถอย่างนั้นจะบ้า
โอเค
ก็ฝาก ไปติดตามมะลิด้วยนะคะที่ไอจีที่ขึ้นอยู่ตรงนี้นะคะตรงนี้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 นะ
อืมฝากหน่อย
หาเรื่องลำบากคน
คะ
เฮียลำบากกูด้วยประเด็น
ตัดนะครับ
เอาเซ
โอเค
เออ
แล้วพี่ดาฝาก
อ่าได้พี่ดะ
ช่องฝากช่องอะไรมั่ง
เดี๋ยวติดตาม What Band Love แล้วกันนะครับรายการรายการอะไรครับเนี่ย
นี่โอเค อะไรครับเนี่ยไม่รู้
อ่ะโอเคเดี๋ยวผมไปเตะบอลกันนะคุณก็เดี๋ยวดูนะ
โอเค โอเคครับ
เฮ้ยแต่ว่าเดี๋ยวเราสามคนนี้ยังต้องมีสร้างอีกหลายที่แน่นอน
ผมจะยิงประตู นี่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 คนนี้เดี๋ยวผมมีพิธีกรจำเป็น
อุ้ยผัวเก่าอย่าเอาผัวเก่าเข้ามาแบบนี้
มานี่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  ดำเนินหน่อยดำเนินหน่อยเออ
สวัสดีค่ะ
โอ้โห
สวัสดีค่ะคุณพี่ชื่ออะไรคะ
เฮ้ยเดี๋ยวอะไรเนี่ยเรา
สัมภาษณ์
อ๋อมาทางนี้ดิไปจับอะไรตรงนี้เราไปต่อชื่ออิดครับ
อ๋อ ชื่ออะไรนะคะ หรออีกอะไรคะ
อิดโรย อิดเลย
โรยยังไงอะ โรยยังไง
ไปไปดูเขาเตะบอลกันดีกว่าโอเคป่ะไป อะไรนะจะพูดอะไร โอเค
ยิงได้เมื่อกี้
ยิงได้
ที่ยิงได้เมื่อกี้ของจริง
ของจริง
ไม่บอกอย่าเพิ่งถ่ายอย่าเพิ่งถ่าย วันนี้คุณจูเนียร์นะครับจากภาพยนตร์ธี่หยดนะครับ
ขี้หยด
คือธี่หยดเนี่ยกลัวจนขี้หยดเลยนะครับต้องไปดูได้ตอนนี้ ออกอยู่ใน Netflix แล้วนะฮะ
Netflix
ยังยังยัง ติดตามได้ที่ไหน
ติดตามใครติดตาม
ติดตามหนังเนี่ยก็ไป
ในโรงยังอยู่มั้งผมไม่แน่ใจเหมือนกัน
เอาเป็นว่าเว็บเถื่อนมีแน่
อยากชวนเขามาเล่นภาคสองด้วยกัน
เว็บเว็บเถื่อนไม่มีแน่ เพราะว่าอยู่ในโรงภาพยนตร์ตอนนี้วันนี้น้องมาจากเอ่อสุพรรณบุรี
สวัสดีพี่ด้วยนะครับ
ได้เจอหน่อยนะครับเดี๋ยวเจอกันแล้วกันถือว่า
พอหอมปากหอมคอ
สุพรรณจริงด้วย
สุพรรณจริงนะ
โอเค
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
มากครับ
เจอ
แค่นี้เลย
เอาอะไรมากมาย
เอาแค่นี้
เออ
หวานเจี๊ยบ
หวานเจี๊ยบแล้ว
เดี๋ยวจันหน้ามาใหม่ไงเขาไม่มา
มาอีกนะมันมาอยู่แล้ว ถ้ามึงมากูจะไม่มา
ยังไงโอ้โหเฮียกระเด้ารถกูเยอะอ่ะหนึ่งสองสาม
จังไหนก็บ่รู้เด้อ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 
น้องน้องมองอยู่นะ